ก็กราบสวัสดีทุกท่าน ที่เข้ามาดูนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีแอปมาแนะนำนะครับ ก็จะเป็นแอป เล่นพวก บาคาร่า 9K นะครับ ดัมมี่ ป๊อกเด้งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการเล่นนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่มี เงินนะครับ อันนี้ก็เป็น ป๊อกเด้งนะครับแทงขาไหนก็ได้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนการ เล่นนะครับ100สมมุติว่าท่านเติมเงิน100นะครับในนี้มันจะขึ้น 10,000 นะครับ ก็ 10,000 ชิปก็เท่ากับ100 บาทนะครับก็ถอนขั้นต่ำก็คือ200ชิปนะครับ ขอโทษครับ 20,000 ชิปนะครับก็ประมาณ200 บาทนะครับในการถอนนะครับ ส่วนในการถอนนะครับท่านที่สมัครเข้ามาแล้วนะครับท่านก็ เข้าไปที่การถอนได้เลยนะครับแล้วก็ท่านก็กดตกลงนะครับเงินจะเข้าอัตโนมัตินะครับ ก็ วันนี้ก็มา บอก แอปน่าเล่นประมาณนี้นะครับส่วนหน้าเกมก็มีแค่นี้นะครับก็เล่นกันให้สนุกนะครับสำหรับวันนี้ผมก็สวัสดีครับขอบคุณครับ